สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองดู Error ตัวหนึ่งที่เรากันเจอกันประจำนะครับ ก็คือเรียกว่า unbound error ถ้าเกิดออยากจะเข้าใจในรายละเอียดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อาจจะไปย้อนดูวิดีโอผมเรื่อง layout เนาะซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับ layout widget นะครับ ก็จะเป็นทฤษฎีว่ามันคิดยังไง แต่ว่าวิดีโอนี้คงไม่ได้ไปย้อนถึงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆว่าเราเจอ unbound error แล้วมันเกิดจะเราจะแก้ยังไงแบบง่ายๆเนาะนะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมจะมาที่ตัวแอปค็อกเทลเราเนี่ยอยากจะใส่ปุ่มทางขวาสักเล็กๆ อันนึงแล้วกดปุ๊บเคลียร์สำหรับเคลียร์ข้อความสมมติมีข้อความแล้วกดปุ๊บให้มันเคลียร์ง่ายๆเนาะเคลียร์แต่ว่าจะเอาไว้ทางขวาเป็นปุ่มมันเป็นกากบาทแล้วกันเป็นเป็นอะไรเป็น icon button เนาะแล้วแล้วมันจะเกิด unbound error ถ้าเกิดว่าเราทำผิดนะครับ เดี๋ยวลองดูเลย ยกตัวอย่างเช่น จากตรงนี้นะครับขอจากตรงนี้อ่าใหญ่นิดนึง ในนี้เราจะใส่ row เข้าไปครอบด้วย row นะครับ เพราะว่าก็จะเป็นซ้ายไปขวาเนาะก็มี TextField แล้วทางขวาก็จะมี icon button นะครับ on press อย่างไอคอนเป็นไอคอนนะครับที่เป็นมีข้างในมีไอคอน <laughs> จุด close เหรอ close ใช่ไหม close screen แล้วแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงนี่โอ้มันเมื่อก่อนจำได้ว่ามันเคยมี preview แต่ไม่เป็นไร เอาง่ายๆ close นี่นะครับ แล้วก็ on press ให้ทำอะไร ยังไม่ต้องทำอะไรก่อน เพราะว่าเราจะ test ว่ามี error อะไร นี่ครับ error นะครับ error ตัวนี้คือ unbound error นะครับ unbound มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากว่า row เนี่ยนะครับ มันมันจะมันจะไม่มีขอบเขตนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับตัวชายของมันนะครับ หรือลูก แต่ส่วนลูกที่เป็น TextField เนี่ย มันต้องการความกว้าง แบบว่า unlimit เต็มทั้งหมดที่ที่ row จะให้ได้ ซึ่ง row กับกับ TextField เป็นถ้าใช้กันบ่อยๆ จะรู้รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่ด้วยกันโดยตรงไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะแก้ก็ง่ายๆเลยครับ ครอบมันด้วย expand การครอบด้วย expand เนี่ย หมายความว่ามันจะเอาพื้นที่ที่เหลือจากการใส่อื่นๆเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ button เข้าไปแล้วนะครับ เหลือเท่าไหร่ มันก็จะกำหนดพื้นที่ตรงนี้fix เอาไว้ แล้วก็เอา TextField มายัดใส่เข้าไปนะครับทำให้เกิดไม่เกิด unbound error เนาะนะครับ ลองเซฟดู Reload นะมาแล้วครับ แต่กดยังไม่มีปุ่มนี้ไม่ทำอะไรนะครับ กดไปมันก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่เน้นความสวยงามนะครับ กดแล้วโอ้โห ใหญ่เหลือเกิน <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเอาทฤษฎีก่อนเรื่องความสวยงาม ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำกัน ไม่มีโอกาสก็ก็ไปจัดการกันเองเนาะนะครับ อันนี้เราจะทำอะไรเราก็ต้องไปที่ text controller หรือ remote control ของเรานี่เองสั่งเคลียร์แค่นี้แหละ เสร็จเลี้ยวนะครับ กดปุ๊บมันก็จะเคลียร์ นี่ไงได้ละนะครับ ง่ายๆ อีกทำนองเดียวกันสมมติเราไปที่ list list page ของเราในในเพจเนี้ยเราหลักๆเลย มันจะมีแต่ ListView เนาะแต่ถ้าผมอยากจะ อยากจะใส่แทรกอะไรข้างล่างก่อนนะครับ แทรกอะไรข้างล่างนะครับ โดยการเอา Column มาครอบก่อน แล้วเอาพื้นที่ทั้งเหลือที่เหลือข้างบนเนี่ยให้ ListView เขาใช้นะครับ ก็จะเป็นทำนองเดียวกันนะครับก็จะเกิด unbound error เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างถูกต้องนะครับ อย่างสมมติอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใน ListView นะครับ เราใส่อะไรดี เราใส่ Row เข้าไป เอา text เข้าไปก่อนก็ได้ <laughs> text หนึ่งตัวเนาะ ทดสอบไว้ก่อน test นะครับ นะครับ unbound error เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันนี้เป็น unbound error ในแง่แนวตั้ง <laughs> ไหนเนาะ unbound error vertical อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เกิดเหมือนกัน วิธีแก้ก็ท่าเดิมท่าเดียวกันนี่แหละครับนะครับครอบ ListView ด้วย expand หมายความว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เอามาให้ใช้นะครับ อันนี้ลอง reload ดู ใส่ จี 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 ได้เจออะไรไหมไม่เจอ อ่ะ back มาก่อน G เฉยๆ อ่า นี่ไงครับ นี่ไง อ่า ไม่ใช่ นี่มีคำว่า test อยู่ตรงนี้ หมายความว่าโอเค เราก็จัดการเรื่อง unbound เรียบร้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อยอดกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ